สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ยูฟ่าเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะไปดูดไขมันกันนั่นเองค่ะ เป็นวันที่ยูฟ่านะคะทำศัลยกรรมครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือดูดไขมันแก้มนะคะแล้วก็เหนียงนะที่ยูฟ่าตัดสินใจดูดไขมันนะคะ เพราะว่ายูฟ่าเป็นคนที่กินเยอะกินจุกินทุกอย่างเลยนะคะ กินดึกกินทุกอย่างที่เป็นของอ้วนนะคะ อย่างเช่นชานมไข่มุกอย่างเงี้ยคือ the best เลยนะคะ สิ่งนี้นะคะ เวลาตอนกลางคืนอะยูฟ่าชอบสั่งชาไข่มุกมากินนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกหิวอะเวลาชอบดูหนังใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ กินขนมก็กลัวอ้วนกินเป็นน้ำดีกว่า น้ำชานมก็เหมือนน้ำเปล่า บ้า อันนี้คือตัวอ้วนเลยหรือเปล่า ก็ทำให้ยูฟ่านะคะ รู้สึกว่าพอเวลาเรามองกระจกอย่างเงี้ย เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหน้าของเราเนี่ย เอ้ย มันอ้วนขึ้นหรือเปล่า เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยทำไมหน้าดูอ้วนจัง ทำไมหน้าดูแบบไม่ค่อยเป๊ะ กรอบหน้าไม่มีเลย มีแต่แก้มนะคะ แล้วก็เหนียงนะคะ จึงทำให้ยูฟ่านะคะ รู้สึกไม่มั่นใจนะคะ อยากจะบีบรูปนะ แต่พอบีบบางทีมันก็โป๊ะใช่ไหม บางคนก็ดูออกใช่ไหม ยูฟ่าเป็นคนที่กินแล้วออกหน้านะคะ หลายๆคนนะคะ บอกว่ายูฟ่า พี่ยูฟ่าเนี่ยทำไมไม่อ้วนเลย คือทุกคนดู แก้มกับเหนียงนะคะ เหนียงอะคือจะเห็นได้ชัดเลยนะ ถ้าสมมติว่าเราก้มเนี่ย เห็นปะคือทุกคนอะมีเหนียง แต่ว่าคือเราอะรู้สึกว่าเราแบบอยากถ่ายรูปให้มันแบบว่าหน้าดูเรียวนะคะ ไม่มีแก้มอะดูแก้ม แก้มอะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นอุปสรรคในการถ่ายรูปของเรามากๆเลยนะคะ จึงทำให้ยูฟ่านะคะ ได้ตัดสินใจไปดูดไขมันนะคะยูฟ่านะคะเลือกไปดูดไขมันที่นัชชายาคลินิกค่ะ วันนี้นะคะ เราตื่นเต้นมากๆเลยนะทุกคนเป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยทำศัลยกรรมเลยนะ หลังจากคลิปนี้ไปนะคะ ทุกคนจะได้เห็นหน้าเรียวๆของเราแล้วนะคะ ก็อยากจะเห็นแล้วว่าออกมาเนี่ยหน้าของเรานะคะ จะเป็นยังไงจะแตกต่างจากแต่ก่อนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูป before แล้วก็ after ไปให้นะคะ ก่อนทำกับหลังทำเนี่ยเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูก่อนทำกันก่อนเลยนะคะว่าหน้าของเราเนี่ยอ้วนขนาดไหนค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ถ่ายก่อนทำศัลยกรรมดูดไขมันของเราให้ดูแล้วนะคะ ว่ารูปหน้าของเราเนี่ยเป็นประมาณไหนนะคะ แก้มเยอะขนาดไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้คือเราอยากจะไปเอาน้องแก้มของเราเนี่ยออกแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ พ่อก็จะใกล้มาถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันที่คลินิกเลยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะยูฟ่าก็กำลังเข้ามาเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ชุดประมาณนี้เลย จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะคลีนหน้าให้สะอาดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปพบคุณหมอนะคะเราก็จะไปแบบว่าวาดหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอคลีนหน้าก่อนนะคะ ขอไปล้างหน้าก่อนนะ ตอนนี้คือถอดคอนแทคเลนส์แล้วไม่เห็นอะไรเลย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้เบตาดีนนะคะ เพื่อทำความสะอาดใบหน้าให้สะอาดหมดจดนะคะ
ประเด็นคือไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเส้นประสาทอยู่ในมุมปากนะอยู่ใต้จากชั้นไขมันอีกทีจะอยู่ใกล้กันนะทีเนี้ย ก็มีโอกาสโดนเส้นประสาทได้นะแต่ว่าคือมันไม่ได้โดนโดยตรงเป็นการดึงรั้งนะประมาณ 5% นะถ้าโดนก็คือจะยิ้มไม่สุดนะจะเป็นชั่วคราว สังเกตดูปากคนเราปกติก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วเห็นปะมุมปากนี่เป็นปกตินะพูดคำว่าเจ็บสิลูกเจ็บ
เจ็บ
เจ็บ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 
เจ็บ เจ็บ
ป่ะนี่ยังเอียงมาตรงกลางยังเอียงมานิดนึงเห็นปะนะนี่เป็นปกติของคนทั่วไปนะอาจจะมีนิดหน่อยได้ เนาะโอเคปกติไม่โดนหรอกนะแต่ว่ามีโอกาสเฉยๆนะโอเค ได้อย่างอื่นไม่สงสัยไหมลูก
ไม่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยว
ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะ เราก็เข้าไปพบคุณหมอนะคะ แล้วก็ไปวาดแก้มมานี่เห็นไหม ก็จะดูประมาณตรงนี้ ตรงนี้กลมหน้ากลมดิกเลยใส่หมวกอันนี้แล้วหน้ากลมมาก ก็อีกสักประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็จะ เข้าห้องไปดูดไขมันแล้วนะคะ ทุกคนก็จะฉีดยาชานะคะ แล้วก็จะหลับไปเลยนะคะ เพราะว่าเรากลัวนะ ทุกคนเมื่อกี้แบบแอบแบบตกใจนิดนึงนะคะ แอบกลัวนะแบบไม่เคยทำอะไรเลยอะ มีแต่ฉีดแฟตไงแต่ว่าวันนี้มาดูดไขมัน ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาพักในห้องพักนะคะ ที่เตรียมไว้ให้นะคะทำประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึง 4 ชั่วโมงนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายสองแล้วนะ ตื่นเต้นมากยังไม่หายตื่นเต้นเลยคือเมื่อกี้แบบหลับไปแล้วก็แบบว่าเสียงประตูนะคะ ก็เลยตื่นมาก็คิดว่าน่าจะใกล้เวลาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ในห้องผ่าตัดเนาะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะได้กินยาให้แบบมึนๆนิดนึงเนาะจะได้ไม่ต้องแบบรู้สึกระหว่างทำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนอนตรงนู้นนะคะ แล้วก็เรามารอดูกันนะคะว่าทำเสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บวมตุยมาก ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะกินยากินข้าวนะคะ เหมือนคนทำปากมาเลยอะตอนเนี้ย แก้มแบบว่าบวมยาชาอยู่นะคะ รอแก้มยุบลงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันในตอนเช้าของวันที่1นะคะ หลังจากเมื่อคืนนะคะ คือเราไม่ได้แบบว่าถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่ามันปวดนะคะ แต่ว่าเราถ่ายรูปไว้ให้นะคะ หลังจากทำเนี่ยคือมันจะบวมน้ำเกลือนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้หน้าดูบวมตุยนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าเนี่ยบวมน้อยลงนะแต่ยังไม่ได้ประคบเย็นนะคะ เพราะว่ารอน้องเอาที่ประคบมาให้เนาะเห็นหน้าบวมๆอย่างนี้เหมือนจะเจ็บมากแต่ไม่เจ็บนะคะ ทุกคนทนได้ค่ะเพื่อความสวยนะคะ เราทนได้นะคะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่2นะคะ หลังจากการทำเนาะแต่ถ้านับวันทำด้วยนะคะ ก็คือวันที่3นั่นแหละเราทำไปวันพุธนะคะ วันนี้ก็คือวันศุกร์แล้วนะหน้าก็จะเรียวๆลงหรือเปล่าแผลจะมีตรงนี้แต่ว่าปิดไว้นะคะ อันนี้เป็นสิวนะทุกคน <laughs> เพราะว่าแบบว่าเราล้างหน้าอาจจะแบบไม่ค่อยสะอาดไงเพราะว่าห้ามโดนน้ำนะคะ ก็เลยได้ล้างบริเวณนี้เท่านั้นนะก็เลยอาจจะแบบว่าหน้ามันแล้วก็สิวขึ้น แต่ว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรักษาสิวเอาพอรู้สึกตอนนี้นะคะ ไม่ค่อยเจ็บแล้วนะ แต่มันแค่รู้สึกตึงๆอยู่นะคะทุกคน
เช้าวันที่5นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่า ยังบวมอยู่ <laughs> เวลาพูดนะคะ ก็จะพูดแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะมันตึงมากนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะมีแบบว่าพวกรอยแผลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช้ำนะคะ เพราะว่าหน้าเราบางแล้วมันก็ช้ำง่าย เอาผ้าพันหน้าออกนะคะ ให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ เป็นวันที่นัดตัดไหมแล้วนะคะ ก็เรากำลังจะไปคลินิกกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่คลินิกแล้วนะคะ ก็กำลังรอคุณหมอนะคะ ตัดไหมนะทุกคน ตอนนี้นะ หน้าบวมมาก นี่ บวมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรอไปตัดไหมกันนะคะ ตอนเนี้ยคือเห็นได้ชัดเลยนะว่าหน้าเรียวขึ้นเยอะเลย แต่ว่ามันมีรอยช้ำอยู่นะคะทุกคน ตรงเนี้ยจับไปคือตึงมาก แต่ตรงเนี้ยเริ่มยุบแล้ว แล้วก็ตรงนี้เขียวๆก็คือแบบว่า ช้ำนะคะ แต่ว่าไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บเลย แต่แค่มันตึงๆหน้า เพราะว่า เราดูดตรงนี้ออกไปอ่ะ ถึงห้องแล้วนะ ก็คือว่าเราก็ได้พันผ้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปสระผมมา รู้สึกว่าหน้าตุยๆ แต่ว่ามันยุบลงเยอะแล้วก็ไวมากๆเลยนะคะทุกคน คือเราแบบตกใจเลยนะว่าแบบหน้าคือมันเห็นได้ชัดเลยนะว่าเรียวไวมากขึ้นนะคะ แล้วก็แบบว่าไม่มีการปวดหรือแบบว่าอะไรเลยนะ แค่มันตึงๆหน้า เพราะว่า
เราทำการดูดไขมันออกใช่ไหมมันก็จะรู้สึกตึงๆนะคะความรู้สึกระหว่างทำเนี่ยคือไม่เจ็บเลยนะคะแล้วก็คุณหมอเนี่ยมือเบามากๆเลยนะคะทุกคนก็อันนี้เป็นวันที่6แล้วเนาะเราก็เพิ่งไปตัดไหมมานะคะวันนี้ก็สำหรับใครที่อยากหน้าเรียวนะคะมีแก้มเยอะเหนียงเยอะอะไรเงี้ยก็สามารถไปทำได้นะคะทุกคนก็เราแนะนำเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอนะคะพี่ๆทุกคนแนะนำดีมากๆเลยนะคะที่สำคัญนะคะหมอแบบใจดีมากเวลาทำนะคะก็คือคุยจนเราเพลินอะเอาง่ายๆคือเรานอนหลับไปเลยนะตื่นมาอีกทีคืออ้าวเสร็จแล้วเหรอแล้วก็แบบหน้าแบบบวมตุ๋ยเลยนะเหมือนแบบว่าหน้าเหมือนน้องกบเลยนะคะทุกคนเพราะว่าหน้าเราบวมไงแต่ว่าพอหน้าหายบวมเนี่ยหน้าก็จะเรียวนะคะหน้าวีแต่คนที่แบบเหนียงเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปรวมเลยนะคะสำหรับการดูดไขมันเหนียงนะคะกรอบหน้าของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากทำนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อคลินิกไว้ให้นะคะนัชยาคลินิกนะคะนั่นแหละก็อยู่ที่เสรีไทยนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถทักไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนขอไปกินข้าวนะคะกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ